สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ลุงพรสิมาสานตั๊กแตน ด้วยก้านมะพร้าวเนาะลุงพรคิดว่าเป็นสิ่งที่น่ารักสวยงามดี ควรสิ หัดสิสานเอาไว้เนาะ ไว้ให้ลูกให้หลานเล่น ก่อนที่มาเบิ่งนำกันก็อย่าลืมซอยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ซอยลุงพรนำแน่เนาะครับผม อันดับแรกนะครับก็ ก้านมะพร้าวมาก้านหนึ่ง หลังจากที่เราได้ก้านมะพร้าวมาแล้วเนาะ แบบนี้ เราก็สิตัดหัวก้านมะพร้าวหัวก้านมะพร้าวนี้ออกสักก่อน แหกไปจังซี่จนสุดเลย จนสุดทางเลย หลังจากนั้นนะครับเราสิเว้น เว้นจากส่วนหัวนี้มานี่ประมาณห้านิ้วนะประมาณเอานะครับผม เราก็แหก แบบนี้ แหกไปจังซี่จนสุดเลยนะพี่น้อง จนสุดทางเลย แล้วก็สิได้ออกมาลักษณะนี้ หลังจากนั้นเนาะ เราก็สิ มาหักพับแกนตัวนี้ เราสิ เว้นจากนี้มานี่ประมาณนิ้วครึ่งเนาะหนึ่งนิ้วนิ้วครึ่งประมาณนี้ กะก่อนสิหักพับเราก็กระบิดซะก่อนบิดแบบนี้ หักหักมาแบบนี้ แบบนี้เนาะ พอเราหักพับแล้ว แบบนี้แล้ว เราก็พับตรงนี้ขึ้นมาแบบนี้นะครับผม มาแบบนี้นะ อีกด้านหนึงก็คือกันก่อนเราที่ที่ถัก ตอนนี้เราพอดีเราพับขึ้นมาแบบนี้แล้วเราก็มาม้วนแบบนี้ ม้วนแบบนี้ เอามาคล้องแกนตัวนี้แล้วก็ดึงลง นะครับ ฝั่งนี้ก็คือกันพับขึ้นมาแบบนี้ พับแล้วก็ ม้วนแบบนี้ แล้วก็คล้อง ก็ดึงมา อันนี้ก็พับมาอีก แล้วมันก็เอา ดึงเข้าไปกระชับหน่อย นี่ แล้วก็มาเอาฝั่งนี้ พับขึ้นมาสักก่อน แล้วก็ม้วน ม้วนลงข้างล่าง แล้วคล้อง แล้วก็ดึง มันจะเป็น สั้นๆแบบนี้เนาะ นี่รอบที่สองรอบที่สาม ดึงกระชับไหมครับผม พอได้สามชั้นแล้ว นี่ เราก็สิเฮ็ดปีกนะครับ เอาปีกมาใส่ เฮ็ดปีกนี่เราก็เอาใบมะพร้าวแล้วมาอีก มาตัด อ่าประมาณเก้านิ้วเนาะ ประมาณเราก็ได้ต้องแทกต้องวัด หลังจากตัดแล้วเราก็มาพับครึ่ง เราสิไป เราสิเอาไปเฮ็ดปีก ถ้าพี่น้องอยากได้ปีกที่ซี่ขึ้น ก็บ่ต้องบ่ต้องมาบากตรงนี้ แต่ลุงพรสิบากจักหน่อยเนาะปีกมันสิบ่ซี่ขึ้นสูง แล้วเอาพือออกก็สิแบ่งแบ่งแบบนี้ ทีนี้เราก็มาใส่ปีก เราสิตัดก่อนก็ได้ตัดเป็นรูปรูปปีก เวลา คันเอาสานเข้าไปแล้วมันสิตัดยาก <coughs> ตัดได้ลักษณะแบบนี้ ใส่เข้าไปใส่ใส่ด้านล่างนะครับนี่มันก็จะเป็นปีก <coughs> เป็นปีกมาแบบนี้ พอใส่ปีกแบบนี้แล้วเราก็ถักถักคือเก่าเลย ขึ้นมาแบบนี้ ถักเข้าไปดึงกระชับได้ไหม ฝั่งนี้ก็ได้กัน อันนี้ได้คือเก่านะ สองสั้นเขาเสียสามสั้นเนาะจาก จากปีกมา เฮ็ดเป็นสามสั้น เป็นสองสั้นเนาะ ตัดแบบเดียวแบบเก่า เป็นแห้งไหนก็สิครับ ต้องเอามือกดหัวไว้จักหน่อย ถ้ามันเล็บก็ดันขึ้นมา ต่อไปก็เป็นสั้นที่สาม พอได้สั้นที่สามแล้ว นี่ ส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็สิมาสอดใส่ ตรงนี้ อันนี้สิเป็นหนวดเนาะ หนวดตั๊กแตน แบบนี้เนาะ เป็นหนวด อ่าสำหรับตัวโค้งตัวนี้เวลาเราสิสอดหนวดเราต้องบิดให้เป็นลาย อ่าลายนอนเนาะ ให้ ให้ช่องนี้ให้ง่ายคือออกข้างๆแบบนี้เวลาสอดค่อยสอดง่ายเนาะ นี่ อันนี้ก็สิเป็นปีกเนาะ ในส่วนนี้เราก็สิตัดไปเลยแกนส่วนนี้ ตัดออกไป แล้วที่นี่ ส่วนลำตัวเนาะเราก็สิตัด ตัดประมาณนี้ให้กลายปีกมาจากหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่จักหน่อย เป็นลักษณะนี้ นี่ ต่อไปเราสิเฮ็ดขาเนาะ ขาหลังนี่เราก็สิตัดประมาณประมาณห้านิ้วคือกันประมาณนี้แหละ ตัดยาวไว้ก่อนก็ได้ แล้วเราก็สิมาสวย ประมาณจักหน่อย ประมาณนี้ แล้วก็สิมาเห็น พอสวยแบบนี้ได้แล้วเราก็มาผ่ากลางเลย ผ่ากลางตรงแกนเลย ตรงนี้เลย การตั้งต้องระวังเนาะ มันจะเสียวออกข้างๆจะได้มาเป็นสองชิ้นแบบนี้ พอได้มาแบบนี้แล้วเราก็สิมาหักตรงนี้ เป็นหัวเข่า บิดจักหน่อย เป็นหัวเข่าตั๊กแตน ตัวนี้คือกัน นี่ เราสิมาใส่ ตรงนี้ เสียบใส่นี่เลย พอได้แบบนี้ เรากะว่าขามันพอดีแบบนี้แล้วเราก็จะเอา ปลายมีดเจาะจักหน่อย เจาะเข้าไป มาเสียบลงไปเลย แบบนี้ เงาไว้จักหน่อยแล้วเราก็พับ หมุนๆเห็นหมุนให้มันไปพับขึ้นมา พับขึ้นมาแบบนี้ เป็นเป็นเท้าตั๊กแตนเป็นตีน แบบนี้ ข้างนี้ก็คือกันเฮ็ดแบบเดียวกัน มาเสียบตรงเดียวให้มันตรงกันกับข้างนั้น ก็หักเฮ็ดเท้าเฮ็ดตีน ขึ้นหลังๆก็ตัดออกประมาณ นี่แหละ ก็สิประมาณนี้เนาะ ต่อไปเราก็สิเฮ็ด เฮ็ดขาหน้า ตรงนี้ เมื่อได้ก้านมะพร้าวมาแบบนี้เราก็ กาวประมาณสามนิ้วเนาะ เฮ็ดเป็นสองอัน นี่เราจะเฮ็ดขาหน้าตั๊กแตน แล้วเราก็หักเครื่อง ก่อนสิหักก็บิดบิดซะก่อน อาจจะเครื่องนี้บ่เครื่องนี้ พอเราหักได้สักนี้ ถ้ามันบ่เพียงกันเราก็มาตัดให้มันเพียงกัน แบบนี้ ก็สิมาเสียบใส่ตรงนี้ สิ ได้สิแล้วเราก็พับพับตีน มาทางหลัง ก็พับไปทางหน้า ฝั่งนี้ก็คือกัน พอเราใส่ขาหน้าเสร็จแล้วก็ ก็ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยเนาะ หากผู้ใดอยากแต้มตาก็ให้มีสอมีหยังก็มาแต้มตรงนี้เป็นรูปตา อันนี้ลุงพรบ่มีสีแต้มเนาะบ่แต้มนะครับผม นี่ เป็นอันว่า เสร็จเรียบร้อย เอาก็เป็นนั้นว่าสำเร็จเรียบร้อยตั๊กแตน ก้านมะพร้าวเนาะ เอามาติดนะครับอยากให้มันแน่นหนาถาวรเอากาวมาติดตรงขาจัดให้ดีแล้วก็ติดนะครับ อ่าสวัสดีพี่น้องไว้แต่เพียงส่ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ